มื้อนี้มีแตะครึ่งแสนกับหม้อไฟไต้หวันสุดพรีเมียม ไม่มีที่ไหนเหมือนซุปที่มีให้เลือกหลากหลาย
น้ำ
ตั้งหม้อใหม่วันต่อวันปรุงด้วยวัตถุดิบแท้ๆแบบต้นตำรับ และที่มีแตะครึ่งแสนก็เพราะนี่คือห้อง VIP สุดอลังการ minimum spend 50,000 บาท รองรับแขกได้ถึง 12 คน ภายในตกแต่งปราณีตแบบจีนโบราณถ่ายมุมไหนก็สวยไปหมดจานช้อนตะเกียบเอยดูจีนจีน
จะ จัด
แถมเมนูยังเหมือนคัมภีร์โบราณไปอีก ส่วนใครที่นั่งโต๊ะด้านนอกก็ไม่ต้องน้อยใจ เพราะภายในเขาตกแต่งอย่างพิถีพิถันไม่แพ้กัน ผนังต่างๆใช้ไหมปักอย่างดี วัสดุหรือเพราะนำเข้าจากจีนทีเดียวเลยค่ะ และที่นี่คือร้าน Liang Tang Chai เป็นร้านชาบูลับที่คนไทยยังไม่ค่อยรู้จักค่ะ วันนี้มาดามตวงก็จัดเซตที่ร้านแนะนำมา 2,680 บาท เป็น lobster และเนื้อวากู A5 ได้ทั้งชุดชาบูของหวาน สามารถเลือกน้ำซุปได้ค่ะ แต่ระดับมาดามตวงแล้วจะมาแค่หนึ่งก็ไม่ได้ ก่อนอื่นขอเปิดต่อมรับรสด้วย appetizer ข้างนอกเหมือนสายไหม แต่ข้างในเป็นหมูสามชั้นหวานหวานแปลกใหม่ดีค่ะ บนจานเดียวกันมีกุ้งทอดคลุกสลัดครีมฉาบมะพร้าวน้ำตาลกรอบ ข้างๆก็เป็นเซียงจาไส้มันเชื่อมทั้งหวานทั้งเปรี้ยว ในช่วงที่ถ่ายเทปนี้เป็นช่วงตรุษจีนพอดี ทางร้านมีเซอร์ไพรส์อั่งเปาซองแดงมาให้ ข้างในก็เป็นเผือกทอด เราก็จะบดๆแล้วก็เทลงไปบนสลัด smoked salmon ราดน้ำส้ม balsamic จานนี้กินแล้วจะได้โชคดีร่ำรวยค่ะ ของเรียกน้ำย่อยยังไม่ทันหมดนะคะ โอ้โห วันนี้เยอะจริงๆ ลูกชิ้นปลาหมึกเด้งๆ ได้เนื้อปลาหมึกกรึบๆ กินเล่นเพลินๆ ข้างกันก็เป็นไส้กรอกไต้หวันหน้าตาเหมือนกุนเชียงแต่รสชาติไม่หวานนะคะ กินกับกระเทียมซอยค่ะ ถึงเวลาของการรีวิวน้ำซุปที่เรารอคอย เป็นไฮไลท์สำคัญของร้านนี้เลย เริ่มต้นจากซุปกระเพาะปลาข้างบนเป็นคอลลาเจนเคลือบเป็นแผ่นฟิล์มเลยค่ะ หวานหอมกลมกล่อมมาก กินแล้วปากจะรู้สึกเหนียวเหนียวนิดหน่อยนะคะ นี่แหละคอลลาเจนธรรมชาติค่ะ เลิศมาก อร่อยจริงๆ ซุปกุ้ง lobster คล้าย lobster bisque ของฝรั่งเศส ที่ไม่ได้เติมครีม หวานหอมกลิ่นกุ้งเต็มๆ ซุปกระเพาะหมูกินบำรุงเลือดใส่สมุนไพรจีนเช่นห่วยซัวเก๋ากี้ มีความเผ็ดร้อนพริกไทย กินแล้วรู้สึกสุขภาพดีมาก อันนี้ซุปหม่าล่า มีเลือดเต้าหู้ เผ็ดจัดจ้านถึงใจสุดๆ สายแซ่บต้องสั่งซุปนี้ค่ะ ซุปสุดท้ายเป็นดอกบัวลอยอยู่กลางหม้อ พอต้มไปสักพักก็จะละลายไปกับน้ำซุป รสชาติเป็นสมุนไพรจีนหอมๆ ซดได้เพลินๆค่ะ
ใส่ใจอนามัยของครอบครัวที่คุณรัก ล้างผักและผลไม้ด้วยคิงเซล่าเวกาอย่างมาดามตวงสิคะ
เครื่องชาบู เริ่มแรกเขาก็จะยกกุ้ง lobster เป็นๆมาให้เราดูถึงที่ นี่ยังดิ้นได้อยู่เลยค่ะ จากนั้นเขาก็จะนำมาเสิร์ฟเราใส่ dry ice อุ้ยมันดูอลังการมีทั้งหมูทั้งเนื้อ กุ้ง หอยปูปลาหลากชนิดพร้อมเวลาที่ลวก แถมยังมีปาท่องโก๋ ยักษ์แบบจีนด้วย แปลกจริง วิธีกินก็คือเอาลงไปลวกได้เลยค่ะ ตัวปาท่องโก๋ก็จะดูดน้ำซุปคนจีนเขากินกันแบบนี้ละค่ะ ขาดไปไม่ได้กับสีสันการกินชาบูจีน นั่นคือการปรุงน้ำจิ้มตามใจชอบได้เลยใครไม่มั่นใจฝีมือตัวเองน้องๆพนักงานสามารถปรุงให้ได้ค่ะ
ใคร น้อง
วัตถุดิบสดมากๆหมูหรือเนื้อนุ่มมากจริงๆ
หมู
ละลายในปากได้ไม่เกินจริงเลยหอยเป๋าฮื้อที่มาดามตวงชอบที่สุดลวกแล้วเด้งหนึบหนับ
หอย
หรือจะเป็นกุ้ง lobster ที่บอกได้เลยว่าลวกแล้วก็แทบไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้ม
ลวก
เพราะมันทั้งสดทั้งหวานหวานค่ะ ปิดท้ายมื้อนี้กินมาอย่างแน่นท้องแล้วจะต้องเจอกับเครื่องดื่มตัวนี้ น้ำบ๊วยเซียงจาอัดแก๊สแล้วดูแก้วเขาสิ
แล้ว
มันแกลมเกินไปไหมเธอดื่มแล้วมันสดชื่นมาก
ดื่ม
ส่วนประกอบมีทั้งบ๊วยเค็มบ๊วยรมควันกระเจี๊ยบและลูกเซียงจาของหวานนี้พุดดิ้งชาเขียวมะลิ
ของ พุด
เราจะเทครีมสดลงไป กินแล้วกลิ่นมะลินี่หอมขึ้นจมูกได้ตึงใจมากหวานน้อยดีต่อสุขภาพข้างจานก็เป็นผลไม้มะละกอสับปะรดก่อนกินก็บีบมะนาวลงไป
หอม หวาน ข้าง มะละ
สดชื่นสุดๆ เรียกว่า
มื้อนี้
happy ending ค่ะร้าน
ร้าน
Liang Tang Chai พิกัดอยู่ชั้น 2 ตึกนิฮอนมูระทองหล่อ
ซอย
13 ทุกวัน 5 โมงครึ่งถึงเที่ยงคืนลองดูนะคะ
เปิด 5 ลอง
หม้อไฟพรีเมียมฉบับไต้หวันร้าน Liang Tang Chai ไจ้เจี้ยนค่ะ